คุณเป็นใครในระบบการศึกษา
เป็นนักเรียนค่ะ
เป็นครูสอนพิเศษครับ
กูเป็นคนนอก
เคยเรียนพิเศษอะไรมาบ้าง
ส่วนใหญ่จะเรียนเป็นติวเตอร์แบบตัวต่อตัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยเรียนต่อหน้าคอมเลยเขาก็จะสอนหลายวิชามากอะไรเงี้ย เด็กแต่ละคนที่มาก็จะเรียนคนละวิชาไม่เหมือนกัน แล้วก็คนละระดับ เคยเรียนที่แรกไปเรียนเพราะว่ามีเพื่อนไปเรียนเยอะ แล้วก็รวมถึงพี่หนูก็ไปเรียนด้วยอะไรก็เลยลองไปเรียนดู ที่สองก็เริ่มเรียนเป็นติวเตอร์ตัวต่อตัวแทน เพราะว่ารู้สึกว่าเขาโฟกัสกับเรา เราโฟกัสกับเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เขาสอนในตรงจุดมากกว่า ตรงจุดที่เราแบบไม่เข้าใจเราถามเขาได้เลยอะไรเงี้ย เขาเข้าใจเด็กมากกว่า จริงๆ ตอนนั้นแค่เหมือนเรียนที่โรงเรียนไม่รู้เรื่อง เราก็เลยอยากหาคนที่จะสอนเราได้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่พี่หนูรู้จักอะไรเงี้ยหามาให้ หรือว่าหนูก็ไปถามเพื่อนอะไรเงี้ย เพื่อนก็ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ย หนูจะเรียนติวเตอร์ไว้แบบสอนการบ้านด้วย แล้วก็ติวสอบแบบสอบกลางภาคปลายภาคอะไรเงี้ยค่ะ มีเวลาว่างน้อยมาก จะมีก็คือเราต้องโดดจากที่เราไปเรียนคอมอะไรเงี้ย หยุดไว้ก่อนแล้วก็แบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เคยเรียนพิเศษอะไรมาบ้างครับ
ที่บอกว่าเป็นคนนอกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยเรียนนะคือเราเคยเข้าไปโรงเรียนพิเศษแต่ไม่เคยเรียนพิเศษแม่เนี่ยจ่ายตังค์ให้ไปเรียนหลายๆที่เลยกูไม่ไปเรียนก็คือแบบโดดอะไรเงี้ยเสียตังค์ฟรีคือที่เคยไปเรียนพิเศษเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4ที่คือเราอ่ะไม่ใช่สายวิชาการไงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางแล้วก็แบบว่าแม่บังคับไปกูก็ไม่เถียงก็คือเป็นเด็กเรียบร้อยแต่แบบดื้อเงียบไงจ่ายอยากจ่ายก็จ่ายแต่กูไม่เรียนกูไม่บอกด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นนะตอนนั้นก็เป็นเด็กๆก็ไม่ดีหรอกที่แรกเป็นอย่างนี้น่าจะป .4 ถึงป .6 อะไรเงี้ยมันเป็นห้องแถวห้องหนึ่งเว้ยในนั้นเนี่ยแม่งจะมีแต่แบบเด็กประถมอย่างมากก็เด็กม.ต้นอะไรเงี้ยอยู่กันประมาณ 10-20 คนอ่ะนั่งรวมกันอยู่ในนั้นโต๊ะสีขาวสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนั้นอ่ะโต๊ะงานบุญอย่างนั้นอ่ะและไอ้แค่ข้างๆกูเนี่ยแม่งไม่ได้เรียนเรื่องเดียวกับกูเผลอๆแม่งคนละวิชาด้วยอะไรเงี้ยที่ไปแล้วกูไม่ได้เรียนต่อเนี่ยคือแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยครูผู้หญิงอ่ะก็ไม่มีอะไรครูผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างธรรมะมากยุงบินเข้ามาใช่ไหมเขาบอกเฮ้ยเด็กนักเรียนอย่าตบยุงนะแล้วเขาก็แบบว่าไปเอามุ้งอันนึงมาแบบแงบยุงแล้วแบบเอาไปปล่อยหน้าร้านโอ้โหแบบโคตรใจบุญอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ด้วยความที่กูไม่เรียนไงกูก็แบบว่าเดินเล่นในนั้นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยทีนี้มีอยู่วันหนึ่งแอบเดินขึ้นไปชั้น2คือมันจะเป็นแบบชั้นบนไม่รู้คืออะไรแต่ชั้นล่างเอาไว้สอนใช่ไหมเดินไปชั้น2เว้ยไปแง้มประตูเปิดดูสีเจอคืออะไรรู้ป่ะคือไอ้เหี้ยครูผู้ชายแม่งนั่งหันหลังอยู่เว้ยแล้วแม่งทำเงี้ย ไอ้เหี้ยเป็นมึงเป็นเด็กประถมอะมึงรู้สึกไงแบบเหี้ยแบบเจ้าเข้าวะแบบว่าธรรมะแล้วแบบว่ามีแบบนั่งยานหรืออะไรไม่รู้อะกูไม่ไปเรียนอีกเลยตั้งแต่วันนั้นอะพอขึ้นมาต่อจากประถมใช่ไหมขึ้นมาม.1 อันนี้ feel แบบเหมือนโรงเรียนเลยคือแบบเป็นโต๊ะไม้สถานที่เรียนเนี่ยอยู่แถวแถวโรงเรียนศึกษานารีเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนที่เข้าไปเรียนอ่ะเป็นผู้หญิงซะแบบ 90% อะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้โรงเรียนศึกษานารีอะไรเงี้ยกูก็แบบ act ไงแบบว่าเด็กอ่ะเด็กเบียวๆขึ้นม.1 อะไรเงี้ยแบบว่า เชี่ยผู้หญิงเยอะว่ะกูต้องเท่อะไรเงี้ยก็เดิน act ตลอดเวลาแบบทุกกิริยาบถอะรู้สึกว่าตัวเองเท่อะไรเงี้ยทีนี้มีวันหนึ่งมันจะเป็นชั้นล่างเนี่ยมันจะมีห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งมันก็จะมีเด็กผู้หญิงนั่งเยอะๆตรงนี้กูแบบว่าเดิน act อะแล้วก็เข้าห้องน้ำเข้าไปฉี่แต่สิ่งที่เขาพูดอะกูจำได้แม่นเลยคือพอกูเข้าห้องน้ำใช่ไหมเด็กผู้หญิงแม่งคุยกัน แม่งเก๊กอะไรวะคิดว่าตัวเองเท่มั้งกูแบบกูยืนเยี่ยวแบบว่า เศร้าอ่ะมันไม่เท่เหรอวะอะไรเงี้ยกูออกมาแล้วกูไม่เข้าไปเรียนอีกเลย <laughs> แต่วันนั้นอ่ะแม่ก็จ่ายตังค์ฟรีไม่ดีนะครับทีนี้พอต่อมาก็ม.2 ม.3 จำไม่ได้แล้วอันนี้เป็นสถานที่เรียนที่แบบว่าหน้าตาดูดีดูแบบขาวสะอาดเป็นแบบกระดานไว้บอร์ดอะไรอย่างงี้และครูก็แบบสอนสนุกตั้งใจสอนอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็แบบน่ารักเฮฮาอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราไม่ถูกกับวิชาการอะไรเงี้ยระบบเหล่านี้มันอาจจะไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรียนแค่ในโรงเรียนก็พอแล้วมั้งเราก็เลยโดดอีกแล้วข้างๆมันจะมีร้านหนังสือการ์ตูนก็ถ้าไม่แวะไปดูร้านการ์ตูนก็จะแบบแวะเข้าห้างข้างๆจำได้ว่าแม่งมีครั้งหนึ่งอ่ะตอนนั้นเดี่ยวน่าจะเดี่ยว8มั้งฉายทีวีอ่ะแบบว่าเปิดแผ่นให้ดูอ่ะ 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเดี่ยวอ่ะก็รู้ใช่ไหมว่าเดี่ยวครั้งหนึ่งแม่งนานกูนั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะดูจบปุ๊บกูก็กลับบ้านอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้เรียนจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เราเป็นคนนอกเราเคยเรียนแต่เราก็ไม่เคยเรียน
เคยเรียนพิเศษอะไรมาบ้างครับ
คือจริงๆอ่ะเรียนพิเศษเนี่ยโอ้โหเรียนมาตั้งแต่แบบประถมอ่ะแต่ว่าประถมเนี่ยมันก็จะเรียนเป็นเชิง skill ก็คือมีวาดรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อเนี่ยแกก็จะเน้นเรื่องสายแบบอยากให้เราเป็นทฤษฎีอะไรเงี้ยพ่อก็จะแบบว่าเป็นเน้นวิทย์คณิตอังกฤษอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านบ้านพักไอ้ของทหารอ่ะแม่งจะเป็นเหมือนซอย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 ไปอ่ะเป็นเหมือนชุมชนเป็นอะไรในนั้นอ่ะ feel แบบเมียทหารอะไรเงี้ยเขาก็เปิดโรงเรียนพวกเมียทหารคนอื่นก็จะส่งไปเรียนอะไรเงี้ยพอขึ้นม.ต้นมาเราก็ไปเรียนกับครูในโรงเรียนแต่ว่าเขาก็มาเปิดกวดวิชาแถวแถวโรงเรียนซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเลยที่แบบครูในโรงเรียนเก่งๆอ่ะมาสอนเสริมข้างนอกอ่ะโคตรแปลกอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือแบบคุณเป็นครูในโรงเรียนแล้วจะมาเปิดสอนเพิ่มให้นักเรียนมาเรียนเพิ่มไปอีกทำไมอะไร feel นี้ทำไมไม่สอนในโรงเรียนให้มันจบๆไปเลยนั่นเป็นเรื่องที่น่าตั้งคำถามแต่ว่าจริงๆมันมีคำตอบของมันอยู่ม.ปลายเนี่ยเริ่มเรียนอะไรที่มัน national ขึ้นระดับชาติขึ้นคือเราต้อง admission ใช่ไหมล่ะ admission คือมันต้องแข่งกับคนทั้งประเทศอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งสิ่งที่มันระดับชาติอะไรเงี้ยก็จะไปเรียนที่มันมีชื่อหน่อยก็จะมีครูพี่นั่นพี่นี่อะไรเงี้ยที่เขาดังๆแล้วเขาก็เปิดแฟรนไชส์อ่ะแต่ครูไม่ได้มาสอนนะแต่เป็นเทปก็มาโรงเรียนแล้วเขาจะเปิดเทปให้อะไร feel เนี้ยวิธีการสอนโดยเทปอ่ะมันไม่แปลกอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกใจอ่ะมันคือแบบ demand มันสูงมากอ่ะขนาดจนต้องทำเทปออกมาเด็กแม่งแบบเรียนห้องใหญ่มากเลยนะเว้ยกับทีวีหนึ่งอันเออแล้วคุณต้องเสียตังค์ดูแบบนั้นนะเสียตังค์แล้วราคาแพงด้วยหลักหมื่นอะไรเงี้ย
ทำไมต้องเรียนพิเศษครับมันดีกว่าโรงเรียนยังไง
ก็ส่วนตัวคิดว่าโรงเรียนสอนไม่ค่อยเข้าใจเด็กอะไรเงี้ยค่ะ ที่โรงเรียนหนูมีเด็ก 36 คน 4 ห้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณ 144 คน ครูก็จะมีอยู่ไม่กี่คนอย่างเงี้ย ครูคนนึงก็จะสอนแค่วิชาเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็สอน 4 ห้อง เขาไม่ได้ใส่ใจเด็กขนาดนั้น อย่างเช่น เราถามแบบเออครูตรงนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยไม่เข้าใจ เขาจะบอกว่าเออลองไปทวนเองใหม่ หรือไม่เขาจะว่าเราแหละว่าเราไม่ได้ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ย คนก็จะมีแบบที่มากดเราว่าแบบจะถามทำไม ยังไงก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีครั้งหนึ่งที่หนูแบบตั้งใจเรียนอังกฤษมากอะไรเงี้ยแล้วครูก็มาตัดพ้อความตั้งใจของหนูว่าแบบไม่ต้องเรียนหรอกยังไงก็ได้คะแนนเท่าเดิมอะถ้าไปที่ติวเตอร์ก็เขาจะเล่าเลยว่าแบบต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะแล้วก็แบบเขาจะมี trick ด้วยอะไรเงี้ยเคล็ดลับว่าตรงนี้ต้องทำยังไงนะอะไรเงี้ยคือส่วนหนึ่งเพราะเราจ่ายเงินให้เขาด้วยเขาก็จะดูแลเราดีกว่าเลยรู้สึกว่าไปเรียนติวเตอร์เขาเข้าใจเรามากกว่าเข้าใจในการเป็นเราอะไรเงี้ยมากกว่าการที่ให้ครูมาสอนเราแล้วก็เด็กอีกหลายคนพร้อมกันอะไรเงี้ย
แล้วทำไมต้องเรียนพิเศษฮะมันดีกว่าโรงเรียนยังไง
ถ้าอันอย่างที่มีประสบการณ์ตรงเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของเราต้องการทำสายศิลปะอยู่แล้วอะไรเงี้ยวิชาของโรงเรียนเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์การสอบเข้ามหาลัยอย่างวิชาศิลปะเงี้ยที่กูจะสอบเข้ามหาลัยสายอาร์ตโดยตรงอะไรเงี้ยวิชาศิลปะโรงเรียนแม่งไม่มีทางติวให้กูสอบติดแน่ๆแบบ1,000,000%อ่ะคือกูจำเป็นต้องไปติวอะไรเงี้ยแล้วผมว่าโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยครูเขาค่อนข้างรู้หน้าที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่มาสอนมีหน้าที่มาให้ความรู้ก็คือจะไม่พูดนอกเรื่องไม่ตีไม่ยึดของไม่ตัดผมไม่จู้จี้เรื่องเครื่องแต่งกายแล้วก็อย่างพวกระบบการสอบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยหรือระบบการเก็บ PAT pass ที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะกระทรวงการศึกษาแม่งเปลี่ยนบ่อยคือแต่ละปีเนี่ยมันก็จะแบบมีความต่างไม่กี่ปีก็เปลี่ยนรูปแบบทีอะไรเงี้ยอย่างแบบเมื่อก่อนก็เป็น Entrance รุ่นกูก็ไม่ตรง Entrance แล้วอ่ะมันเปลี่ยนบ่อยซึ่งระบบราชการโรงเรียนอะไรเงี้ยบางทีมันแบบปรับตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยอาจจะช้าแต่ว่าไอ้พวกโรงเรียนสอนพิเศษเนี่ยแม่งไวคือเขาทำเป็นธุรกิจอ่ะมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยกูปรับเร็วกูก็ได้ลูกค้าอะไรเงี้ยเด็กก็เลยสนใจไปเรียนกันดังนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีกว่าอะไรเงี้ยหรือบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความสบายใจของพ่อแม่หรือของตัวเด็กเองก็ได้แต่มันก็เกิดมาจากความไม่มั่นใจในระบบการศึกษา
แล้วทำไมต้องเรียนพิเศษครับมันดีกว่าเรียนในโรงเรียนยังไง
ในฐานะคนที่มีโรงเรียนเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นครูสอนพิเศษเนี่ยเด็กที่มาโรงเรียนกับเราเนี่ยส่วนมากเหตุผลเนี่ยโรงเรียนมันไม่ตอบโจทย์เขา การกวดวิชาเนี่ยจุดประสงค์แรกคือเขาเรียกว่าเรียนเพื่อซ่อม สมมติคุณเรียนในโรงเรียนอย่างเงี้ยคนในห้องอ่ะแม่งมีประมาณแบบ40 คนหรือ 60 คนอะไรเงี้ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าทุกๆ คนแม่งจะเท่ากันบางคนที่ตามไม่ทันเขาก็จะมาเรียนกวดวิชาเรียนเพื่อซ่อมอันนี้คือจุดประสงค์แรก อันที่2เนี่ยเรียนเพื่อสร้างเหมือนแบบว่าคุณเรียนเพื่อเตรียมความพร้อม คือเรียนม.4 แต่ว่าอยากจะเรียนเนื้อหาม.5 ม.6 อะไรเงี้ยให้มันจบๆแล้วก็จะได้เตรียมสอบอะไรเงี้ยอันที่3เนี่ยเขาเรียกว่าเรียนติวเรียนเพื่อไปสอบ และสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรียนเฉพาะใช้อย่างชัดเจนเลยความถนัดทางแพทย์อะไรเงี้ยบางที่เนี่ยถ้าคุณจะเรียนหมอคุณต้องยื่นสอบความถนัดทางแพทย์ด้วย ซึ่งหลักสูตรพื้นฐานมันไม่มีอยู่แล้ว โรงเรียนไม่ผิดที่ไม่สอน แล้วมันเป็นความผิดของใคร เหตุมันก็เกิดจากที่ว่าตัวมหาลัยอ่ะมันต้องสอบ มันก็เป็นเกณฑ์ของมหาลัยอ่ะที่เขาจะรับอ่ะคือมันไม่ connect กันนะกับโรงเรียนอ่ะจริง ๆ ถ้าโรงเรียนคุยกันหน่อยกับมหาลัยมันจะเกิดความสอดคล้องกันได้ ในอนาคตเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคิดไหมว่าจะแบ่งเด็กเป็นสายอะไรเงี้ยให้แม่งได้เรียนรู้วิชาทางแพทย์จริง ๆ เรามาทำให้มันเป็นระบบที่ดีขึ้นได้ไหม แต่ว่าการซ่อมเด็กอ่ะมันเป็นหน้าที่ของโรงเรียนโดยตรงเลย โรงเรียน fail ที่จะทำหน้าที่ตรงเนี้ยสังเกตได้เลยส่วนตัว โดนเชิญไปเป็นวิทยากรแต่ละที่แต่ละที่แบบเนี้ยซึ่งมันเป็นธรรมเนียมไปแล้วอะว่าโรงเรียนอะช่วงสอบอะแม่งจะเชิญติวเตอร์มาเพื่อที่จะติวสอบ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าในฐานะที่เป็นวิทยากรมันไม่ effective เลยอ่ะ3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยอ่ะเอาคนมานั่งในห้องประชุมแม่งแบบทั้งชั้นม.6 แล้วก็วิทยากรแม่ง3 ชั่วโมงอ่ะช่วยติวสอบให้หน่อย 3 ชั่วโมงอ่ะแม่งทำอะไรได้บ้าง สอบอ่ะมันต้องใช้ความรู้ขั้นพื้นฐานทั้งหมดน่ะ6 ปีอ่ะจะให้มาแบบ 3 ชั่วโมงมันทำอะไรได้อ่ะโรงเรียนแม่งโยนอ่ะ
แล้วข้อเสียของโรงเรียนพิเศษมีไหมฮะ
อย่างแรกคือเสียเวลามากๆ เพราะว่าเราไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอ เราไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย ช่วงวัยรุ่นก็คือต้องไปเรียนติวเตอร์ กลับจากโรงเรียน4โมงก็ต้องไปเรียนอีก2ชั่วโมง บางคนเรียนแบบหลายที่ก็อาจจะ4ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างหนูจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบเรียนวันหนึ่งประมาณ3ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรียนยาวไปจนถึงทุ่ม2ทุ่มอะไรเงี้ย คุณพ่อมารับกลับบ้านก็3ทุ่มแล้วก็แทบไม่มีเวลาเลย เพราะว่าก็ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนอีกมันก็วนลูปตั้งแต่ม.2 เลยค่ะ ก็ประมาณ3ปีได้ อีกเรื่องคือรู้สึกว่าเราเสียเงินให้โรงเรียนเพื่อที่จะได้การศึกษาที่ดี แต่ว่าเรากลับไม่ได้เข้าใจขนาดนั้น แล้วเราก็ทำไมต้องเสียให้ติวเตอร์อีกอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเรียนกับติวเตอร์ก็คือบางที่ก็จะราคาสูงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าช่วงม.ปลายเป็นช่วงที่ควรที่จะสนุกกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ มันคือวัยที่เราต้องได้ออกไปไหนเริ่มค้นหาตัวเองว่าเราต้องเข้ามหาลัยหรืออะไรอย่างงี้แล้วก็หนูเสียเวลาไปกับการเรียนเยอะมากแล้วต้องมาเรียนพิเศษอีก ก็เลยตัดสินใจว่าช่วงประมาณม.5 เนี่ยเราจะออกมาสอบเทียบ ตอนนั้นเทียบวุฒิม.4 เป็นม.6 คือจริงๆตอนนั้นหนูอยู่ประมาณม.5 แล้วก็ใช้อายุตัวเองแล้วก็ไปสอบเทียบเป็นม.6 เพื่อที่จะเข้ามหาลัย สอบเทียบด้วยการอ่านเองไม่ได้เกิดจากโรงเรียนค่ะ
ข้อเสียของการเรียนพิเศษฮะ
การศึกษาเนี่ยมันอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการศึกษาได้เท่าเทียมกัน การศึกษาเป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบ กวดวิชาแม่งมาทำให้แบบว่าเติมช่องว่างที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยแม่ง fail ที่จะทำพูดเลยนะคือโรงเรียนอ่ะแม่งไม่ร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการสักเท่าไหร่ อาจจะมีการประชุมกันอ่ะสมมติอ่ะหมวดเนื้อใดหมวดหนึ่งอ่ะประชุมว่าอ่ะกูจะสอนแบบนี้นะอ่ะสอนตามกระทรวงศึกษาธิการอ่ะม.4 เราจะสอนเรื่องนี้ม.5 เราจะสอนเรื่องนี้ แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะโรงเรียนเดียวมเดียวเลยอ่ะสมมติม.4 โรงเรียนหนึ่งอ่ะมีครูสอนสังคมประมาณ 4 คนอะไรเงี้ยแม่งสอนไม่เหมือนกันสักคน เพราะฉะนั้นหลักสูตรในโรงเรียนเนี่ยแม่งป่นปี้มากเลย แล้วการสอบเข้ามหาลัยเนี่ยมันเป็นการวัดผลหลักสูตรขั้นพื้นฐานอะไรเงี้ยที่มาจากกระทรวงการศึกษา แต่ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยแม่งไม่คอนแม่งไม่ร่วมกับฝั่งเนี้ยและฝั่งเนี้ยแม่งเละเทะมากอ่ะมีกี่ร้อยโรงเรียนในประเทศเนี้ยแล้วแม่งแบบคนละอย่างกันไปหมดเลยอ่ะเด็กแม่งก็มีความแบบไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเขาต้องหาอะไรที่แบบว่าที่มันจะเป็นตัวกลางที่ทำให้มันเชื่อมกันได้ เพราะฉะนั้นกวดวิชาเนี่ยก็เลยมาเป็นสะพานเชื่อมตรง ซึ่งมันฟังดูเนี่ยอาจจะฟังดูเอ้ยดีกวดวิชามีไว้ก็มันจะได้แก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่กวดวิชามามีบทบาทอย่างมากในระบบการศึกษาไทยอ่ะมันทำให้คนที่มีอำนาจในระบบการศึกษาเนี่ยมันไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหาที่มันยั่งยืนจริงๆ feel แบบแม่งมีไม้ค้ำแล้วไม่ต้องเดินก็ได้เลย feel เนี้ย
แล้วข้อเสียของโรงเรียนเรียนพิเศษคืออะไร
โรงเรียนสอนพิเศษเนี่ยแม่งมีหลายสเกลไงหลายขนาดคือบางทีครูหรือแค่คนที่เรียนจบด้านนั้นๆมาแล้วแบบนึกอยากจะเปิดคอร์สสอนที่ห้องแถวที่บ้านหรือที่ห้องแถวเล็กๆแถวบ้านอะไรเงี้ยมันก็ทำได้แล้วโดยที่ไม่ได้มีวุฒิไปประกาศนียบัตรหรือที่อะไรสักอย่างที่แบบว่าเป็นหลักสูตรว่าคุณสามารถสอนได้อะไรเงี้ยไอ้พวกโรงเรียนใหญ่ๆแล้วสอนได้มาตรฐานก็ดีไปไงแต่ว่าไอ้พวกโรงเรียนเล็กๆที่สอนไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันก็คือโรงเรียนสอนพิเศษซึ่งคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียที่ถ้าเรื่องไม่ดีก็อาจจะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นไอ้โรงเรียนตอนประถมเนี่ยเป็น feel เหมือนให้พี่ที่เรียนเก่งมาสอนอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่เป็นระบบโรงเรียนขนาดนั้นเพราะว่าโต๊ะเดียวกันนี่คือแบบแม่งเรียนคนละวิชาเลยไม่ใช่เรียนเรื่องเดียวกับกูแล้วไม่ได้ชั้นเดียวกับกูด้วยอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างจะไม่เป็นระบบแล้วก็แบบว่าค่อนข้างจะมั่วไปหมดอะไรเงี้ยและสิ่งที่คิดว่าเห็นชัดและชัดเจนที่สุดเลยก็คือเรื่องของการเรียนพิเศษในวิชาเดียวกันกับที่หลักสูตรการศึกษามันมีอยู่แล้วเนี่ยแต่ยังต้องมาเรียนที่โรงเรียนพิเศษด้วยเนี่ยมันเป็นความล้มเหลวของการศึกษาอย่างเห็นได้ชัดถ้าจะบอกว่าการเรียนวิชาเดียวกันกับที่มีสอนในโรงเรียนอยู่แล้วในโรงเรียนพิเศษเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุก็คงจะจริงแต่ว่าการเรียนพิเศษเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะมันเหมือนกับว่าประเทศเนี่ยแม่งมีคนจนเยอะมันก็เลยเกิดการปล่อยกู้หนี้ยืมสินกันเกิดขึ้นทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยประเทศหรือภาครัฐอะไรเงี้ยควรจะสร้างนโยบายอะไรบางอย่างเพื่อให้คนจนในประเทศมันลดลงแต่ว่าจะให้คนที่แม่งจนตอนนี้ทำยังไงนอกจากต้องกู้เงินตอนนี้กูต้องมีเงินใช้ตอนนี้เพื่อมีชีวิตต่อไปได้เหมือนกันกับการที่ไปเรียนพิเศษอ่ะกูรู้แหละว่าเฮ้ยโรงเรียนแม่งสอนไม่ดีว่ะแล้วระบบการศึกษาเนี่ยแม่งควรจะทำให้กูรู้เรื่องตั้งแต่ในโรงเรียนอยู่แล้วแต่กูรอไม่ได้แล้วไงเด็กหลายคนมันรอไม่ได้แล้วไงเด็กแม่งสอบปีนี้ถ้าไม่สอบหรือสอบไม่ติดแม่งจะไม่มีโอกาสได้เรียนแล้วประเทศเราเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นรองรับให้คนที่หยุดเรียนขนาดนั้นคือมันรอโครงสร้างการศึกษาปรับปรุงไม่ได้แล้วอ่ะแล้วถ้าคุณเป็นเด็กนักเรียนที่รอระบบการศึกษาดีไม่ได้แล้วตอนนี้คุณต้องการความรู้แล้วตอนนี้เพื่อไปใช้สอบแล้วในเร็วๆนี้เนี่ยแนะนำเรียนออนไลน์กับ Monkey Everyday ครับเพราะเขามีฟีเจอร์ที่วางแผนการเรียนให้ตรงกับเป้าหมายที่เราเลือกเป็นหลักสูตรที่สร้างขึ้นมาเพื่อเราโดยเฉพาะจากข้อมูลที่เรากรอกลงไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าเว็บของ Monkey Everyday ให้ดูนะครับว่ามันสามารถวางแผนการเรียนการสอนของเราได้ยังไงโอเคนี่เริ่มมาเข้าที่ TCAS ก่อนเลยนะเพราะว่าอันนี้สำหรับเด็กม.4 ม.5 ม.6 ที่รู้เป้าหมายของตัวเองแล้วนะว่าเข้าที่ไหนสาขาอะไรอะไรเงี้ยถ้าอย่างของเราในตอนนู้นอย่างเช่นเราอยากเข้าสายอาร์ตเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่ว่าต้องไม่สอบอะไรเลยนะวิชาการก็ยังต้องมีอย่างเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าต้องเรียนอะไรต้องสอบอะไรแล้วพอโดนจับโยนเข้าไปในระบบของการเรียนพิเศษจับฉ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยก่อเกิดให้ไม่อยากเรียนไงแต่ว่าถ้าเป็นผมนะตอนนี้แล้วเจอ Monkey Everyday อย่างเงี้ยแล้วรู้ว่าเอ้ยที่จริงเป้าหมายเราคืออะไรมันสามารถดูได้ว่าเราต้องสอบอะไรเราต้องเรียนอะไรและอะไรที่มันเหมาะเฉพาะของเราเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคเขาบอกว่าให้เลือกเป้าหมายก่อนอย่างมหาลัยอันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกแบบกลางๆแล้วกันนะไม่ใช่สายอาร์ตอะไรอย่างนี้สมมุติว่าอยากเข้าจุฬาลงกรณ์นะมหาวิทยาลัยสมมุติว่าอยากเข้าวิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมแล้วก็สาขาวิชา วิศวกรรมศาสตร์เลยคราวนี้เรากดเริ่มวางแผนปุ๊บตรงนี้มาดูขั้นตอนที่2เนี่ยคือเขาจะให้คำนวณคะแนนนะฮะตรงเนี้ยเขาจะมีเขียนมาให้ด้วยว่าคณะเราเนี่ยต้องสอบอะไรบ้างอย่างเช่นไอ้ที่เลือกเมื่อกี้ถ้าเราเลือกเป้าหมายอื่นคณะอื่นมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ไปนะแล้วก็เขาบอกอีกด้วยว่าข้อสอบไหนเนี่ยควรจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ตรงนี้เห็นไหมเขาบอกเรื่องของเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบว่าเขาไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นมึงไม่ต้องทำ GAT เชื่อมโยงได้เต็ม100เขาเอาแค่ 10% เองอะไรเงี้ยอันนี้ผมลองใส่คะแนนแบบมั่วๆนะสมมุติว่าทำได้ทุกอย่างอย่างละ100ดู พอเราใส่เข้าไปอย่างร้อยปุ๊บมาดูมุมขวาตรงนี้มันจะคำนวณคะแนนให้เราด้วยโอกาสที่จะสอบติดเนี่ยสูงหรือต่ำอะไรเงี้ยซึ่งพอเราเลื่อนลงมามันจะมีคะแนนย้อนหลังให้ดูด้วยว่า3ปีที่แล้วเนี่ยคนที่คะแนนต่ำสุดแล้วสอบติดเนี่ยเขาคะแนนเท่าไหร่นี่เราพอจะรู้ได้คร่าวๆแล้วว่ากูควรจะทำคะแนนได้สัก66ไหมเพื่อที่อยู่เกณฑ์ขั้นต่ำที่น่าจะสอบติดนะอะไรแบบเนี้ยพอเราใส่อะไรเข้าไปตรงนี้แล้วปุ๊บเรากดดูคอร์สเรียนแนะนำ พอมาคอร์สเรียนแนะนำปุ๊บมาหน้าตาอย่างนี้แหละก็คือส่วนที่3นะครับเขาจะบอกด้วยว่าเราต้องเรียนอะไรบ้างดูจากคะแนนที่เราใส่ว่าเราเนี่ยขาดเหลืออะไรไม่ใช่ว่าเขาจะให้เราเรียนทุกอย่างที่จำเป็นต่อคณะนี้สมมุติว่าคะแนนของ GAT เชื่อมโยงเนี่ยเอ้ยโอเคแล้วแต่คะแนน part 1เนี่ยยังขาดเขาจะไม่ได้ให้เราเรียนทั้ง2อย่างแม้มันจะจำเป็นต้องใช้สอบทั้ง2อย่างคนเราทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเก่ง perfect ทุกอย่างนะซึ่งมันจะมีระบบดอกจันให้ด้วยไอ้พวกดอกจันเนี่ยมันจะเป็นวิชาที่เน้นย้ำว่าเฮ้ยเราควรจะเรียนก่อนสิ่งอื่นนะเราก็จะไปได้ทีละ step ทีละ step นะฮะแต่อย่างตรงตะกี้เนี่ยมันเป็นคอร์สเรียนใช่ไหมว่าเราควรจะเรียนอย่างนั้นอย่างนี้ part หนึ่งเนี่ยควรจะเรียนอันนี้แต่มีอีก feature หนึ่งนะครับนั่นก็คือ feature My Exam นะครับนี่ตรงนี้ตรงคลังข้อสอบนี่กดเข้ามาตรงนี้มันคือข้อสอบของปีก่อนๆให้ผู้สนใจเรียนเนี่ยได้ลองทำข้อสอบจริงจับเวลาจริงๆจากข้อสอบปีเก่าๆนะซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะเป็นสนามจริงให้เราได้ลองสอบเลยพอเราทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะสรุปผลออกมาให้ว่าเรามีจุดเด่นมีจุดด้อยยังไงบ้างเพื่อจะได้ให้เราเอาไปพัฒนาตัวเองต่อไปได้ด้วยแล้วเขาจะมีโค้ดมาให้ใส่เพื่อลดราคาจากโปรโมชั่นต่างๆเพิ่มเติมอีก100 บาทนะฮะนี่โค้ดนี้เลยเอาไปใส่ได้ และที่สำคัญ Monkey Everyday เขามีคติประจำใจของเขาว่า let us take care of your choice นะฮะให้เราเป็นแผนที่นำทางเพราะเรารู้ว่าปลายทางของคุณนั้นสำคัญนะฮะถ้าใครสนใจเรียนนะครับก็เข้าไปได้เลยที่ www.monkeyeveryday.com นะครับฝากด้วยครับ
แล้วถ้าการศึกษาของประเทศดีเนี่ยโรงเรียนสอนพิเศษจะยังมีไหมฮะ
มีแน่นอนเพราะว่าฟังก์ชันมันยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าความสำคัญมันจะไม่ได้มามีบทบาทมากขนาดนี้ มันจะ optional มันจะเลือกได้เห็นไหมมันจะไม่ได้บังคับจำเป็น
คือคิดว่าต่อให้การศึกษาดีแต่ถ้าครูไม่ดีก็คือไม่ดีอยู่ดี หนูรู้สึกว่าครูจะไม่ได้เข้าใจเด็กขนาดนั้น บางคนเขาจบจากที่เรียนมาหลายสิบปีแล้วแล้วเขามาสอนเขาไม่ได้เข้าใจว่าสมัยนี้เด็กต้องการอะไรคือโรงเรียนพิเศษสอนจะเข้าใจ เด็กมากกว่าว่าเด็กต้องการอะไรและเด็กอยากเข้าใจตรงไหนมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเหมือนยุคสมัยเปลี่ยนแต่ครูยังอยู่ที่เดิมเงี้ยเขาก็สอนไม่เข้าใจ อย่างถ้าตัวหนูอะหนูก็อยากให้มันมีโรงเรียนสอนพิเศษ เพราะว่าหนูชอบเรียนแบบบางครั้งมันไม่ได้ออกสอบเรื่องนี้เลยแต่เราแค่อยากเรียนเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างเช่นชีวะอย่างเงี้ยหนูชอบเรียนชีวะก็จะไปเรียนพิเศษเรื่องชีวะเพื่อที่จะได้รู้ลึกมากขึ้น หรือรู้สิ่งที่แบบเราอยากรู้อะไรเงี้ยค่ะเรียนบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่รู้ก็ได้ค่ะเราเลยเรียกว่าเรียนพิเศษ
คิดว่าทุกธุรกิจบนโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อตอบรับความต้องการของมนุษย์อะมนุษย์เราอยากสบายเลยมี product ต่างๆมาตอบโจทย์ในส่วนนั้นๆในเรื่องของการศึกษาเนี่ยคิดว่าต่อให้ระบบการศึกษามันดีเนี่ยเรื่องของการศึกษาก็ยังคงเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการและสนใจแต่มันอาจจะไม่ใช่มาสอนสิ่งที่แม่งมีอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วในทุกวันนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่พิเศษมากขึ้นเช่นเรียนภาษาที่3เรียนภาษาที่4ไหมหรือใดๆผมคิดว่าถ้าการศึกษาดีเนี่ยโรงเรียนสอนพิเศษมันคงจะพิเศษสมชื่อจริงๆ